ครับวันนี้จะพามาดูสตรีทอาร์ตนะครับ ที่เมืองนครนายก ภาพนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของคนนครนายกนะครับ ก็มีการพายเรือ เล่นน้ำนะครับ ที่ น้ำตกสาริกาน้ำตกหลายแห่งนะครับในจังหวัดนครนายก เพราะฉะนั้นสตรีทอาร์ตตัวนี้ก็จะวาด วิถีชีวิตของคน ของชาวจังหวัดนครนายกนะครับ นี่ก็เป็นรูปผีเสื้อนะครับ มีรูปดอกไม้ มีรูปผีเสื้อ แล้วก็ เกี่ยวกับช้างด้วยนะครับ เพราะว่าจังหวัดนครนายกนี่ก็จะมีช้างป่า ออกมา ก็เยอะนะครับ สองข้างทางนี้ก็วาดวิถีชีวิตของชาวนครนายกนะครับ ก็ยาวเหยียดเลยแค่ตามผนังกำแพงบ้านนะครับเนี่ย ก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของจังหวัดนครนายกนะครับ ที่ชาวบ้านก็ยินยอม ที่จะให้วาดรูปวาดภาพ ลงในกำแพงของ บ้านของตัวเองได้นะครับ เลยสตรีทอาร์ตนะครับ ยาวเหยียดเลยนะครับ ผนังกำแพงติดถนนสองข้างทางนี้ก็จะวาดรูป ด้วยสีหลากหลายนะครับ มาจาก นักวาดหลายอาชีพด้วยกันนะครับ มีทั้งนักเรียนนักศึกษา และก็ผู้ที่ชื่นชอบในการวาดรูปนะครับ ก็สามารถที่จะมาละเลงสีลงใน กำแพงสตรีทอาร์ตอันนี้ได้นะครับ ตลาดถนนคนเดิน เทศบาลเมืองนครนายก ก็จะมีช่วงตั้งแต่บ่ายๆนะครับ จนกระทั่งถึงสองทุ่ม สตรีทอาร์ต อันนี้ก็เป็นผลงานของชาวบ้านและก็ผู้ ที่ชื่นชอบในการวาดภาพบนฝาผนังนะครับที่ จังหวัดนครนายกเทศบาล เมืองนครนายกครับติดกับแม่น้ำ นั่นที่กำแพงนี้ยาวเหยียดเลยนะครับก็จะมีภาพวาดสวยงามมากนะครับ ก็วาดด้วยสีสีน้ำมัน ก็จะมี นักวาดภาพจาก ทั่วสารทิศนะครับมาวาด ก็มีทั้งนักเรียนนักศึกษา แล้วก็ชาวบ้านทั่วไปนะครับที่ชื่นชอบในการวาดภาพก็สามารถที่จะนำสีมาละเลงได้นะครับก็สวยงามนะครับยาวมากเลย อืม
แล้วพวกเด็กนักเรียนนี่มาว่า
อืม สตรีทอาร์ตตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นศิลปะ ที่วาดจากนักเรียนเป็นส่วนใหญ่นะครับเท่าที่ทราบก็มีชาวบ้านเขาบอกนะครับมีนักเรียนมาวาด ส่วนศิลปินคนอื่นนั้นก็อาจจะมีน้อยนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นนักเรียน ข้างเด็กเอ่อ
เด็กใหญ่เด็ก
ครับ
มัธยมนะ
อ่าน่าจะเป็นมัธยมปลายอะไรเงี้ย ครับ เพราะดูวาดแล้วสีไม่เลอะถ้าประถมนี่เลอะเทอะ <laughs> ครับอันนี้เป็นรูปมังกร ก็ลวดลายสวย น่าจะเป็นฝีมือของ เพาะช่างนะครับ เพราะว่ารูปภาพตัวนี้จะวาดต่อเนื่อง นี่ตัวนี้โอ้โหสวยมากเลย เป็นรูป คล้ายๆกับ ธารน้ำไหล ตรงนี้ก็เขียนว่านครนายก โอ้ยาวมากนะครับ นี่ก็อีกมุมหนึ่งนะครับ นี่ก็เลียบกับแม่น้ำนครนายก นี่ก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ นัก วาดภาพ นักจิตรกรนะครับที่มาลงสี สวยงามนะครับ ก็ความยาวยาวมากนะครับ น่าจะประมาณ ครึ่งกิโลได้